สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go จะพาไปแถวแถวย่านพระราม 2 กันบ้างนะคะ เราจะไปชิลกันค่ะ ที่มีรส Coffee and Eatery ซึ่งเป็นคาเฟ่และร้านอาหารน่ารักน่ารัก ตกแต่งทันสมัยในสไตล์ฝรั่งเศส ที่ให้บรรยากาศสวยหรูเหมือนได้ไปนั่งชิลอยู่ในยุโรปประมาณนั้นเลยล่ะค่ะ มีรส Coffee and Eatery เป็นคาเฟ่และร้านอาหาร ที่มาพร้อมกลิ่นอายแบบฝรั่งเศส มีการตกแต่งทันสมัย แฝงความหรูหรานิดๆ โดยตัวอาคารเป็นสีน้ำเงิน ภายในร้านเลือกใช้สีโทนเดียวกันกับด้านนอก ผสมผสานกับโทนสีอบอุ่นของไม้ แซมด้วยสีทอง ให้ความรู้สึกสบายๆเป็นกันเอง เหมาะสำหรับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนฝูง มาใช้เวลาดีๆด้วยกันที่นี่นะคะ โดยที่นั่งจะมีให้เลือกนั่งได้ทั้งในโซน indoor ซึ่งที่นั่งภายในบริเวณร้านจะมีบริการโต๊ะที่นั่งสำหรับมาแบบเป็นคู่ หรือเป็นกลุ่ม มีการจัดไว้เป็นสัดส่วนอย่างลงตัวและไม่รู้สึกอึดอัด ในส่วนของ outdoor นั้นเป็นที่นั่งในโซนด้านหน้าร้าน และในบริเวณสวนเล็กๆทางด้านข้างของตัวร้าน ที่จะให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติของสวน ที่ตกแต่งด้วยไม้กระถางให้กลิ่นอายแบบฝรั่งเศสอีกด้วยล่ะค่ะ มีรส Coffee and Eatery มีเมนูหลากหลายพร้อมเสิร์ฟสำหรับลูกค้าทุกวัย มีทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติ เค้ก เบเกอรี่ รวมถึงเครื่องดื่มอีกหลากหลายเมนู โดยทุกเมนูของทางร้านได้คัดสรรและเลือกใช้วัตถุดิบแบบพรีเมียมเลยนะคะ เราสามารถเลือกลิ้มลองกันได้ตามความชอบได้เลยค่ะ ร้านมีรส คอฟฟี่แอนด์ อีทเทอรี่ จะเปิดให้บริการทุกวันเวลา 9:30 นในช่วงเช้าจนถึง 3 ทุ่มค่ะ ถ้าเพื่อนๆมองหาร้านสวยๆ บรรยากาศดีในย่านพระราม 2 เหมาะแก่การมานั่งทานอาหารแบบสบายๆกับครอบครัวและเพื่อนฝูง หรือจะมานั่งจิบกาแฟแบบชิลๆ ไม่ว่าจะมาเดี่ยวหรือมาคู่ ที่นี่ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ บ๊ายบายค่ะ